คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม Fierting Scholar นะครับผมนักวิชาการกี้หลีนะครับผมในเว็บ Slot2Play ของเราเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ทุนที่ 3,000 บาทเนาะจะเป็นยังไงไปรับชมนะฮะวันนี้ bet ไปที่ 20 บาทแล้วกันนะครับผม โอเคฮะเอ้ย scatter free game แรกหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่ free game แรกฮะ spin แรก โอ้โห นักวิชาการครับผม เข้าเกมปั๊บกดปุ๊บ free spin เข้าปั๊บเลยนะครับผมโอ้โหมาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่านะ free spin เข้าเร็วมากๆนะครับผมสำหรับเกมนี้ โอ้โหไปจัดไปครับผมเลือกได้2 feature นะฮะ feature แรกเป็น โอ้ได้เพิ่มอีก10ฟรีนะครับผม และ ลบตัวถูกนะครับผม จัดไปครับผม ไม่ได้ตัวคูณด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่มีตัว Y แบบสุ่มด้วยแม่ไม่เป็นไรเนาะก็ได้มาเพิ่มอีก10 free spin นะเป็น14ฟรีเลย สวยครับผมและสำหรับเกมนี้นะผมฟรีเกมนี้ไม่มีตัวถูกนะครับผมว่าได้ feature ลบตัวถูกมานะฮะแต่ก็จะแตกประมาณนี้นะโอ้โห300นะครับผมโอเคเลยนะฮะ โชโอ้แจมครับผมแจม โป๊ะโอ้โห สากกระเบือนะครับไม่ใช่สากกระเบือครับผมน่าจะเป็นพู่กันจุ่มหมึก <laughs> โอ้ มี big win ด้วยนะครับผม ตัววายเข้าดีครับผม700ครับผมสำหรับจังหวะนี้นะฮะ แม่ จำจัด สวยครับผมโอ้โห270ฮะ อึ๊บแหม8ครับผม โชโอเคครับผม เน้นๆครับผม144 บาทนะฮะ โอ้ยดอกนี้วืดไปนะครับผม ตัววายจัดมา สวย24ฮะ โบะโอ้โห16อึ๊บโอ้โห ผู้การนี้เข้าบ่อยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม โอเคไปลุ้นกันต่อนะครับแบบโอ้โห free spin สุดท้ายครับผมได้มา50 บาทนะครับ ก็รางวัลรวมทั้งหมดนะครับผมก็ได้มาทั้งหมด 1,566 บาทนะครับผมสำหรับในฟรีเกมนี้นะฮะ spin แรกเข้า scatter เลยนะครับ โอเคผมไปลุยกันต่อนะครับ spin แรกได้กำไรเลยเนาะถือว่าลดอุ้ยแล้วยังไง เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ scatter จะเข้ารอบที่2เลยหรือเปล่า เกินปุยมุ้ย ได้ปะได้ปะ โอ้โหทุกคน โคตรแจ่มอะ บอกเลย scatter รอบที่2ต่อกันเลยนะครับ ตายแล้ว เกมนี้ซื้อ free spin ไม่ได้นะครับผม แต่ว่า scatter เข้าดีมากเลยนะ เป็นอะไรโอ้เป็นตัว Y แบบสุ่มนะตัวไฟ โอเคแล้วคูณ3นะครับผมแต่ว่า ก็ยังดีเนาะ ได้คูณ3แล้วตัว Y แบบสุ่มเนาะการันตีการแตกครับผม อู้เข้าสวยนะฮะ คูณ3ด้วยนะครับผมเป็น big win เลยสวยครับ636อาจจะได้มากกว่ารอบที่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับผมว่ามีตัวคูณแล้วตัวมีตัว Y นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเด้งไปแบบนี้ได้อยู่นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บต้องเด้งมาที่1 2 3ครับถึงแจ่มเลยอู้สวยนะจังหวะนี้ โอเคแต่ว่าลายแตกไม่เท่าไหร่ครับผม117นะครับผม ปึ๊บปึ๊บโอ้โหห่างไปนิดนะครับ เสียดายสุดท้ายว่าไงครับผม สวยโอ้โหแจ่มๆเลยครับผมจังหวะนี้มี big win อีกแล้วนะครับ เท่าไหร่ โอ้ย โอ้ย พันนับ1,224นะผมได้มากกว่า free game ที่แล้วนะครับผมนิดหน่อยนะครับ ได้มากกว่าประมาณสัก 4,000 นะครับทุกคน โอเคไม่ใช่ 4,000 ครับผม400 โอ้โหได้มา 1,986 บาทนะสำหรับ free game นี้ครับ free game จะดีเกินไปกันต่อครับทุกคนโอ้โห โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ free game โคตรเอาอะ spin แรกเข้า free game spin ที่2เข้า free game นะฮะ เกินปุยมุย มาดูกันต่อครับทุกคนว่าเราจะได้ free game เพิ่มกันอีกหรือเปล่านะฮะ ถ้าได้รอบที่3นี้แฮตทริกเลยนะครับ มาลุ้นกันนะว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ โอเคครับผม24 บาทนะฮะ <coughs> ตัววายมาก็ไม่แตกนะฮะ โอเคครับผม15 บาทสวยๆเลยนะครับ ตัววายอยู่ลึกไปนิดนึงนะครับ สวย เก็บ stack ไปก่อนครับผมสำหรับช่วงนี้ เข้า free game 2รอบครับผมสะใจมาก นักวิชาการ Fierting Scholar นะฮะ สวย20ครับผม เท่าไหร่ก็ได้ครับผมขอแค่แตกครับผมบ่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ก็ อุ้ยสวยครับผม56 บาทก็ ยังแตกอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคน ก็เขาจะขอเล่นต่อไปก่อนเรื่อยๆเลยนะฮะ มาลุ้นกันว่า ฟรีเกมที่3จะเข้าหรือเปล่านะครับผมอยากได้อีกสักรอบนะครับ อึ๊บโอ้โห22 บาทนะครับผมได้กำไรมา2 บาท เออ เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆยังพอมีความหวังเอาว่ะแฮตทริกหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมแฮตทริกจริงๆครับ โอ้โหมันจะเกินไปไหมครับผมสำหรับเกมนี้ครับผม โอ้โห Fierting Scholar ครับผมในเว็บ Slot2Play นะครับผมจัดให้ฟรีเกม3รอบในเกมดิ โอ้โหมาดูกันรอบนี้ผมว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะครับ เกินจริงๆครับผมเกินต้านครับผมวันนี้ ฟีเจอร์แรกครับผมเป็น ตัว Y ครับผมเป็นสัญลักษณ์ Y ตรงกลางนะผมตัว Y เพลากลางเลยนะฮะ และ เป็นตัว Y แบบสุ่มด้วยโอ้โห Y จะเยอะไปไหนนะฮะ Y มีอีกมีแล้วมีอีกนะครับโอ้โหจังหวะนี้แตกดีแน่นอนครับผมจังหวะนี้โอ้โห สวยๆแต่ไม่มีตัวคูณนี่แหละประเด็น ปืบปืบปืบโอ้โหเด้งไปซักข้างหลังซะเป็นส่วนเยอะนะครับทุกคน ข้างหน้าดีครับข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลยเต็มเต็มปึ๊บโอ้โหไปข้างหลังหมดเลย โอ้โห เด้งไปข้างหน้าดีครับทุกคน สวย นั่นแหละ160บอกว่าสุดท้ายว่าไงครับ สวยไหมดอกนี้เต็มเต็ม เต็มเต็ม144 บาทนะฮะโอเคผมรอบนี้ก็ได้ไปทั้งหมด429 บาทนะครับผมโอ้ไม่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเบ็ด20 บาทก็ถือว่าโอเคนะครับ ไปดูกันต่อครับทุกคน โอ้โหฟรีเกม3รอบแฮตทริกไปเลยนะฮะ อีกสักรอบไหมครับทุกคนนะ จะมาหรือเปล่านะครับไปดูกัน เฮ้ย เอาจริงดิอุ้ยตกใจนึกว่าจะมาอีกแล้วนะครับเฮ้ย scatter เข้าดีมากเลยนะทุกคนวันนี้ สำหรับเกมนี้ฮะ โอ้โห เข้าขนาดนี้แจกฟรีเลยเถอะครับ จะเข้าอีกหรือเปล่าครับผมมาลุ้นกัน แม่ยิ่งเล่นยิ่งมันครับผม ไม่อยากเลิกเลย เกินปุยมุ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะโอ้โหหลุดนิดเดียว scatter หลุดอีกแล้วครับผมทุกคนยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยอึ๊บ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 โอ้โหไม่ได้นะครับ โอ้โห แถว3แถว4นะฮะหลุดไปแบบ แค่แบบ นิดเดียวนะช่องเดียวเองอะ เกินต้านจริงๆครับมีให้ลุ้นตลอดเลยนะครับสำหรับ scatter ในเกมนี้นะฮะ เอาจริงว่า โคตรชอบอ่ะวันนี้โคตรเอาอ่ะอย่างตึงนะครับ สวยเต็มจอไปเลยฮะ230 5ใบเหมือนนะฮะ โอเคครับทุกคนก็ อีกแป๊บหนึ่งแล้วเนาะถ้า ไม่เข้าก็น่าจะพอแล้วล่ะนะครับทุกคน โอเค แค่นี้ก็ได้กำไรสัก นิดสักหน่อยก็โอเคแล้วนะครับผม 2-3 พันเนาะวันนี้ 3,500 นะครับผมกำไรวันนี้น่าจะใช่เนาะ scatter จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับผมลุ้นอยู่นะฮะ <laughs> อยากได้อีกนะครับทุกคนแต่ว่าแฮตทริกไปแล้วนะครับผมน่าจะไม่มาแล้วล่ะ โอเคครับผมก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ